กำลังเดินทางพี่น้อง ตอนนี้กำลังนั่งอยู่เครื่องรถเปิดประทุนจ้า กำลังไป ยามเบ็ดจ้า ตอนเช้าอากาศดีดีพี่น้องอากาศเย็นสบายสบายจ้า ไปกันเลย ชีวิตของน้องไปแต่ทงนาไปหาจับขี้กระป๋อมกา ไปหาใส่เบ็ดแล้วไปหาตกปลา ไปยามเบ็ดกันจ้า มาแล้วพี่น้องภารกิจเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว เสียงอีหยังรัวรัวอยู่พี่น้องนั่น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  เห็นยังว่าหันเห็นยังว่าหันหมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้วหมานที่สองจ้าหมานที่สอง ตัวที่สองจ้าหมานที่สามพี่น้องหมานที่สาม ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่พุ่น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  พุ่นนะพี่น้องโตปลา ปลาคอจ้าปลาคอ ยางมากพี่น้องยางมาก นี่อีกขันเอ้า ขั้นเบ็ดคือ คือม่วนอยู่จังสัน ลองเบิ่งพี่น้อง มีบ่มีบ่ ดินดองแดงดองแดงอยู่นะหมานที่ห้าจ้ะหมานที่ห้า ขั้นนี้บ่มีพานหมานที่หก นี่หมานที่เจ็ดพี่น้องหมานที่เจ็ด หมานที่แปดพี่น้องหมานที่แปดนั่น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 ดินรั่วรั่วอยู่หัน เห็นมาแต่ไกลเลยพี่น้อง เห็นมาแต่ไกลหมานตัวที่เก้าละจ้านี่หมานตัวที่เก้าอีหยังล่ะกระดุกกระดุกอยู่พี่น้อง นี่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  <laughs> หมานตัวที่สิบจ้ะพี่น้อง หันหันหันเห็นป่ะจ้า เคลื่อนไหวอยู่เคลื่อนไหวอยู่หมานตัวที่สิบจ้าหมานตัวที่สิบพี่น้อง ตัวใหญ่จ้าหมานที่สิบเอ็ดหมานที่สิบสองพี่น้อง สามจ้า ตัวที่สิบสาม มาแลนเล่นน้ำดีแท้ และแล้วภารกิจการยามเบ็ด ก็เสร็จสิ้นลงแล้วพี่น้องยางรอบทง เมื่อยแอแลเลยจ้า ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องจากอากาศเย็นๆยางรอบทงหน้า จนฮ้อนเลยจ้า ที่เห็นอยู่ในกระชังนี่ก็คือผลงานของเมื่อคืนเลยพี่น้อง อยู่ในกระชัง นี่คือผลงานของเมื่อคืนนะพี่น้อง มีหอดปลาไหล ปลาดุก ปลาคอจ้า ที่ประมาณจากสามโลกว่านี่ละจ้านี่คือผลงานการใส่เบ็ดนะคะ เร็วขนาดเร็วขนาดเร็วขนาดเอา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  ส่วนที่เห็นนี่คือผลงานของเสานี่พี่น้อง นี่ได้ประมาณจากสองโลนี่ละจ้า ภารกิจการใส่เบ็ดหรือว่ากู้เบ็ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มากู้แล้วก็มาเก็บขึ้นเลยจ้าเอาไว้รอบหน้ามาใส่ไหม นี่คือผลงานพี่น้อง เครื่องรอบเมื่อคืนแล้วก็รอบเมื่อเช้า รวมกันแล้วเกือบเต็มนี่ละจ้ากะสิพ่อได้ต้ม ได้เฮ็ดน้ำยาขนมเส้น ได้ป่นพุ่นละพี่น้อง บัดนี้เมษากะสีเมื่อบ้านแล้วจ้า